ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันส่อให้เกิดการ แตกหักก็ได้นะครับมีรายงานบอกว่าบอร์ดของเปแอสเชครับแตกคอเรื่องการล่าตัวหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากฟุตมากาโต้ครับบอกเลยว่าบอร์ดบริหารของเปแอสเชนั้นมีความคิดเห็นไม่ตรงกันกรณีล่าตัวหลุยส์ดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ มีรายงานเรื่องเปแอสเชกับหลุยส์ดิอาซออกมาหลายกระแสนะครับโดยทางลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลปิดประตูการเจรจาครับและไม่มีความปรารถนาจะขายหลุยส์ดิอาซออกจากทีม นอกจากนั้นครับโรมาโนยังทิ้งท้ายว่าเปแอสเชมีเป้าหมายอื่นที่สนใจมากกว่าและพร้อมล่าตัวนักเตะคนนั้นอย่างจริงจังมากกว่าหลุยส์ดิอาซนะครับ แต่รายงานจากฟุตมาร์กโตออกมาใส่ไฟในเรื่องนี้ว่าสาเหตุที่เปแอสเชยังไม่ดำเนินการเรื่องหลุยส์ดิอาซนั้นน่ะ เพราะว่าทางบอร์ดบริหารมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแม้ทางเจ้าของทีมจากกาตาร์เนี่ยจิ้มเรื่องนี้ว่าเป็นวาระสำคัญยังไงก็ต้องเอาหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูล คนที่เห็นต่างก็คือหลุยส์กัมโปสครับที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของเปแอสเชซึ่งแย้งนาเซอร์อันเคไลฟี่ประธานสโมสรว่าต้องหานักเตะที่อายุน้อยกว่าเพื่อจะสร้างทีมในอนาคตนะครับ กรณีนี้มาจากอันเตโรเอนริเก้พยายามโน้มน้าวให้อันเคไลฟี่เนี่ยและทางอันเคไลฟี่ต้องเดินหน้าล่าตัวหลุยส์ดิอาซเพราะว่าทางเอนริเก้เองสนิทสนมกับเอเย่นของหลุยส์ดิอาซเป็นอย่างดีเลยแถมเจ้าของสโมสรก็เห็นชอบในส่วนนี้นะครับยังไงก็ตามครับทางด้านของหลุยส์กัมโปสเห็นต่างออกไปและพยายามแย้งในประเด็นเรื่องเกณฑ์อายุที่อาจจะผิดไปจากแผนงานก่อนหน้านี้ทำให้บรรยากาศในฝ่ายบริหารเกิดความตึงเครียดซึ่งหลังจากมีรายงานออกมาทำให้แฟนบอลหลายคนน่ะออกมาตั้งคำถามว่าหลุยส์กัมโปสมีโอกาสโดนปลดหรือเปล่าเพราะให้ความคิดเห็นแย้งเจ้าของสโมสรนะครับ โอ้โหก็ต้องมาตามประเด็นนะครับเพราะทางหลุยส์กัมโปสเองจะไปงัดข้อกับทางนาเซอร์อันเคไลฟี่มันไม่ได้นะครับโอ้โหเรื่องนี้ครับทางประธานสโมสรอยากจะได้ครับผอ.กีฬาคุณจะไปขัดเขาโอ้ก็จะเป็นเรื่องเอานะครับ ประเด็นนี้ก็ต้องไปตามกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะอีกฝ่ายอยากได้อีกฝ่ายบอกว่าเอออายุต้องเอาน้อยกว่านี้ อ่าทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับสถานการณ์ของหลุยส์ดิอาซกับทางเปแอสเชแต่ลิเวอร์พูลไม่ขายนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย